ไปกินก๋วยเตี๋ยวปะ กินก๋วยเตี๋ยวไหม มา ไปนั่งร้านก๋วยเตี๋ยวกัน ตอนนี้นะฮะก็อยู่ในงาน บุญบั้งไฟนะฮะทุกท่านแต่ว่าตอนนี้หิวนะครับเดี๋ยวผมจะพา เด็กๆไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับตอนนี้บุญบั้งไฟแม่บรรยากาศดีมากเลยนะครับอยู่ในป่ายางนะครับแล้วก็มีเวทีหมอลำรวมทั้งนู่นนะครับการจุดบั้งไฟก็จะอยู่ตรงลาน ด้านนะฮะก็ ไปดูมาแล้วนะครับก็สวยงามดีนะฮะก็ถือว่าเป็นบุญบั้งไฟ แรกครั้งแรกของปุ้ยนะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกันดีกว่าไป นี่ไง เตี๋ยวหมู กินเตี๋ยวหมู เอาเลยนั่งเลย เอาเส้นอะไร ไม่กินเหรอ
อยากอ้วกแล้ว
ไม่เอาเหรอ ปุ้ยเอาไหมเอา ตาทำไมบวมๆ ไป เอาเส้นเละ เอาเส้นน้อย สองถ้วย จ้ะ รับประทานนี่จ้ะ นี่ครับ สั่งแล้วนะครับรับประทานนี่นะฮะก๋วยเตี๋ยวสองถ้วย มากินข้าวนอกบ้านนะครับเอาบรรยากาศการกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่งานบุญบั้งไฟเด้อ นะฮะดูบั้งไฟไปด้วยกินก๋วยเตี๋ยวไปด้วยแม่บรรยากาศอย่างดีเลยนะครับมุมนี้นะฮะก็ถือว่าสวยงามกันเลยทีเดียวเนาะ เดี๋ยวตอนนี้นั่งในโต๊ะเลยเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวเราไปนั่งกันก่อนนะครับ
ซูมทำไมดวงตาเขาเนี่ย ซูมดูเลย
ไม่ทัน ไม่ทันเลย ตอนนี้ก็รอกระตาเตียวนะฮะทุกท่านนะ บรรยากาศดีมากเลยได้ออกมากินข้าวนอกบ้านงานบุญเนาะ มีความสุขนะ relax relax นะฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วก๋วยเตี๋ยวหมู จ้าขอบคุณครับ มาแล้วนะครับ หมูอยู่ในงานบุญนะ อ้วนไม่เอาอ่ะอ้วน ทำไมตาแบบกำๆอ่ะ
อยากนอนป่ะ
ขอบคุณครับ ครับ ไม่เสียงมาตลอด
บั้งไฟมาเรื่อยๆ แต่อร่อยอยู่ที่คนปรุง
โอ้บั้งไฟขึ้นแล้วตอนนี้ แซ่บ หมอลำเลิกแล้วงานเลิกแล้ว กินก๋วยเตี๋ยวนะตอนนี้นะ คนก็คนโอ้คนจะทยอยออกไปแล้วนะครับ กลับบ้าน กินแล้ว ไปลุกลุก ไปจ่ายเลยเรา จ่ายก๋วยเตี๋ยวแล้วครับ กินก๋วยเตี๋ยวกลับบ้านแล้ว ขอบคุณเด้อ จ้า ไปแล้วครับ ตอนนี้หมอลำเลิก กลับแล้วครับ เย็น แต่งานยังไม่จบนะ ไออันเท่าไหร่นี่ตา
ตัวนี้ 5 บาทค่ะ อันละ 5 บาท อันนี้มัดละ 20 บาท
อ๋อ มัดละ 20 บาทเหรอ นี่เหรอ
อันนี้บั้งละ 10 บาท
บั้งละ 10 บาท ถือบั้งไฟไปจุด
อันนี้ 30 แล้วก็ 40 ไหน
อ๋อ อันละ 20 อ่ะ เออ ไอ้มัดละ 20 นี่ แม่นปะ
มัดละ
ฮะ อันเท่าไหร่นะ อันละ 50 เลยนะพี่ เอาอันละ 20 พอ ใส่อันละ 20 อยู่ใส่เลย
มัดใช่ไหมคะ
ตัวละ
ตัวละ ตัวนี้ค่ะ
จ้ะ
ตัวยี่
อ่ะ
ตัวยี่ ตัว 10
อ่าฮะ โอเค เออ อ่ะ เอา 100 บาท
ตัว
เออ 10 ก็ได้มั้ง เอาถือบั้งไฟไปจุดกัน มางานบั้งไฟต้องมีบั้งไฟกลับ อู้ ด้านนู้นก็ยังจุดกันอยู่เลยนะครับ
แต่อยากได้ 20
ตันเอาแบบนี้เหรอ ไม่เอาแบบนู้นน่ะ ไม่เอาด้วยกันนู้นน่ะ อ่ะ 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 โอเค
โอ้ ว้าว 20
ไป ไปเลย ขอบคุณจ้า ไป โอเคแล้ว ได้แล้ว รถกลับ รถกำลังออกแล้ว กลับบ้านกัน ไหน ได้อะไรโชว์สเต็ป นี่ เอาไหน ไม่ ไปจุดอยู่บ้านกัน กลับไปที่รถก่อน เดินไปก่อนนะครับ เป็นไง ความรู้สึกมางานบุญบั้งไฟครั้งแรก
สนุก
สุดยอดไหม ตอนนั้นมาครั้งแรกก็จริง แต่ไม่เห็นเขาจุดบั้งไฟ
ใช่
แต่รอบนี้ทันแล้ว อธิบายความรู้สึกของคุณมา คุณอ้วน
สนุก
สนุกแค่ไหน
มากมาก
มากแค่ไหน
มากมาก
มากมากมากแค่ไหน
มาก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 
โอ้โห มาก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  นู่นครับ อุ้ยรถจอดแบบ ตอนมาทำไมเดินแป๊บเดียวเธอตอนนี้เหมือนไกลๆหรือว่าเราหมดแรงแล้ว
โอ้
หมดแรงแล้วเนาะ เดี๋ยวนะไปที่รถก่อนนะครับ
กว่าจะถึง
ก็ <laughs> สวนยางเนาะเนี่ยเด็ดดี
สวยนะบรรยากาศได้ด้วยนะ
ดี โอ้ ยังจุดอยู่เลย บังไฟก็ยังจุดอยู่นะครับ แต่ว่าขอกลับก่อน เห็นแล้วนะครับก็ งานเขาเลิกกี่โมงไม่รู้นะฮะตอนนี้เราก็กลับกันไปก่อน ถือว่าเราก็ได้มาดูและพาเด็กๆมาดู นะ ตามจุดประสงค์